ชาวบ้านเนี่ยผวาเลยกำลังเก็บฟืนกันอยู่แล้วอยู่ๆมีผู้ชายใส่ไอ้โม่งพร้อมอาวุธปืนบอกว่าหยุดนะคุณกำลังทำผิดข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าค่ะ
ขออนุญาตครับเนาะ ผมโห่เป็นใครแต่งชุด ยังกับโจรเลย อาวุธปืนลูกซอง ครับลูกซองห้านัด แต่งชุด โมโหเลยหน่วยงานไหน ขออนุญาตครับเนาะ
พอชาวบ้านเขาไหวตัวทันว่าลักษณะของผู้ชายสี่คนนี้มันดูแปลกๆทั้งทั้งที่เขาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่แต่ชาวบ้านไม่เชื่อเพราะว่าลักษณะการพูดการคุยอาวุธแล้วก็ลักษณะการตรวจค้นน่ะมันไม่เหมือนเจ้าหน้าที่ชาวบ้านก็เลยควักอาวุธเด็ดโทรศัพท์มือถือค่ะ
อืม ค่ะ
ถ่ายคลิปบันทึกไว้เลยให้เห็นพฤติการของชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนนี้ที่ทำเอาชาวบ้านตกอกตกใจไปหมดเลยค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านห้วยเดื่อค่ะตำบลทาขุมเงินอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนในหนุ่ยอายุ สี่สิบแปด ปีคือชาวบ้านที่โดนข่มขู่ว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำผิดบุกรุกพื้นที่ป่าคือเขาบอกว่าเขาเนี่ยพยายามเจรจากับชายที่ใส่ไอ้โม่งสี่คนบอกว่าไอ้พื้นที่ส่วนตรงเนี้ยมันไม่ใช่พื้นที่ป่ามันเป็นพื้นที่ของเพื่อนเขาซึ่งเป็นที่ดินสปก.ค่ะ
อืม
ซึ่งที่ดินสปก.คือที่ดินที่ทาง เจ้าหน้าที่อุทยานหรือว่าเจ้าหน้าที่ป่าเนี่ยเขาสามารถให้ชาวบ้านเข้าทำกินได้แต่ต้องใช้ในการทำการเกษตรเท่านั้นซึ่งทั้งเอาเอกสารมายืนยันเอาออกมาให้เจ้าหน้าที่ทั้งสี่คนที่เขาอ้างเป็นเจ้าหน้าที่นะเอามาให้ดูเลยว่าเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยที่เขากำลังเก็บฟืนกันอยู่เนี่ยมันเป็นที่สปก.จริงๆเขาไม่ได้บุกรุกสักพักหนึ่งเจรจากันไปกันมาชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนตัดสินใจถอยทัพค่ะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ถอยทัพออกแต่ก็ยังไม่วายที่จะเอามือหยิบมีดฟันฟืนของเขาอะเอาไปด้วย
เก็บไม้ฟืนอยู่แล้วก็ ชายชายฉกรรจ์สี่คนเนี่ยอาวุธปืนยาวครบมือเนี่ยก็ออกมาจากป่าสปกแล้วก็มาล้อมผมไว้ แล้วก็ บอกว่าผมกระทำผิด คือเอาไม้ฟืนในเขตป่าไม้ ผมก็บอกว่าบ่ใจเขตป่าไม้ครับ เป็นเขตสปกเนาะแล้วก็เจ้าของก็อนุญาตแล้วแล้วก็เอาใบโฉนดที่อยู่ในไลน์ให้เขาพอเลยวันเนี้ยอ๋อโฉนดแล้วก็ เขาก็โทรหาผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็ผมได้ยินนะว่าก็เออเป็นเขตสปก ผมถามว่าเป็นเจ้าที่หน่วยงานไหนก็บ่ตอบพูดว่าจะจับ ผมให้ได้ ผมก็ถามว่าจับผมข้อหาอย่าง
แล้วตัวในหนุ่ยเขายังบอกอีกนะคะว่าเมื่อช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาปีหกเจ็ดเนี่ยพฤศจิกาปีหกเจ็ดเขาเนี่ยเคยโดนจับข้อหาบุกรุกป่าแต่ว่าตอนนั้นเขาก็ยังมั่นใจว่าเขาบริสุทธิ์ใจเขากำลังรวบรวมหลักฐานยืนยันความบริสุทธิ์อยู่เช่นเดียวกันเช่นเช่นกับเช่นนี้ที่ว่าเขาเนี่ยก็โดนข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าเหมือนกันแต่เขาบอกว่าเขาไม่กลัวเพราะว่าเขายืนยันได้อย่างชัดเจนว่าที่ตรงนี้ที่เขามาตัดฟืนเนี่ยมันเป็นที่ดินของเพื่อนเขาและเป็นที่ดินสปก.
เขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ด้วยความหวาดกลัวค่ะเพราะว่าอาศัยอยู่กับลูกสาวเพียงลำพังแล้วเคยกลุ่มชายฉกรรจ์เนี่ยเคยรวมตัวกันแล้วมาคุกคามถึงบ้านแล้วนะ
ค่ะ
โดยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะแต่ว่าเขาเนี่ยก็เลยอยากจะมาสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองก็เลยเอาเรื่องราวเนี้ยเข้าแจ้งความแล้วค่ะที่สภ.ทาอากาศเป็นที่เรียบร้อย
อืม
อืม